สวัสดีค่ะ พบกับข่าวประชาสัมพันธ์สัปดาห์นี้ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้มีทีมงานมาถ่ายทำโรงพยาบาล เรามาดูกันค่ะว่าโรงพยาบาลเรามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง ค่ะกิจกรรมแรกนะคะ ในช่วงที่ผ่านมามีกิจกรรมการตรวจจอประสาทตาผู้ป่วยเบาหวานประจำปี 2558 ค่ะ และก็ได้มี เด็กๆนะคะ มาบรรเลงสีไวโอลินให้ผู้ที่มารับบริการฟังค่ะ เพื่อความผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ สร้างความสดชื่นแก่ผู้ป่วยค่ะ กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมหนูน้อย Little Chef ค่ะ ซึ่งคุณพิญญาหรือพี่ตาล นักกายภาพบำบัดนะคะ ได้สอนเด็กๆนะคะทำอาหารทำขนมนะคะ เพื่อให้ เด็กๆได้สามารถเอาไปทำให้ผู้ปกครองรับประทานนะคะ และก็สามารถใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมการสอนว่ายน้ำโดยคุณเดชาสายบุญตั้งหรือครูโด้ค่ะ สอนตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีช่วงแรกจะมีการสอนความรู้เบื้องต้นในการว่ายน้ำทักษะในการเอาตัวรอดก่อนที่จะเรียนการว่ายน้ำค่ะ และกิจกรรมบริการตัดผมให้คนที่มารับบริการตาม วอร์ดต่างๆนะคะ บริการตัดผมให้ผู้ป่วยที่โรงพยาบาลโดยคุณประดิษฐ์อัครศูนย์หรือลุงน้องค่ะ ซึ่งลุงน้อง ได้มีทักษะส่วนตัวในการตัดผม ถ้าคนไข้ที่ต้องการที่จะตัดผมนะคะ สามารถเรียกลุงน้องให้มาบริการตัดผมได้ที่จุดต่างๆค่ะ และขอแสดงความยินดีกับคุณสุขใจช่อรักพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ที่ได้รับรางวัลคนดีศรีพยาบาลในวันพยาบาลแห่งชาติประจำปี 2558 ได้มากล่าวความรู้สึกเกี่ยวกับรางวัลนี้ค่ะ
ปีนี้นะคะ ปีวันพยาบาลแห่งชาติวันที่ 21 ตุลาคมปีนี้ที่จังหวัดเลยนะคะ ได้จัดกิจกรรมในเรื่องของการคัดเลือกบุคลากรทางการพยาบาลนะคะ เรื่อง คนดีศรีพยาบาลนะคะของปีนี้นะคะ ก็ได้รับคัดเลือกนะคะ ก็ทำให้ตัวเราเองนะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวรู้ว่าตัวเราที่ปฏิบัติงานมา 30 ปี 40 ปีนะคะทำให้เรารู้สึกว่า เราเนี่ยมีคุณค่าที่ปฏิบัติกับคนผู้มารับบริการทั้งหลายแหละนะคะทีนี้ ก็จะทำให้เรามีกำลังใจ ในการที่จะไปปฏิบัติงานต่อไปนะคะแล้วก็อยากฝากถึงน้องๆนะคะพยาบาลทุกคนที่ทำงาน ในหน้าที่นี้นะคะก็อยากให้ตระหนัก ถึงความรับผิดชอบของตัวเราว่า เราเนี่ยทำอะไรอยู่เรามีหน้าที่อะไรที่จะต้องปฏิบัติต่อผู้มารับบริการนะคะก็ให้เราตระหนักในเรื่องนี้ให้มากๆในเรื่องของการรับบริการดูซิว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะก็ขอฝากไว้ประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะ
และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ